สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเบิร์ด ธงไชยใกล้ชิดแก้มชนแก้มถูกมองมากกว่าพี่น้องเพราะเป็นนักร้องเดี่ยวที่ใกล้ชิดพี่เบิร์ดไม่ว่าจะออกงานหรือคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะจูงมือกันไปตลอดและวันนี้เรามีเรื่องของพี่เบิร์ดกับนักร้องสาวท่านหนึ่งจะมาเล่าบทความนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของแฟนเพลงเป็นเพียงความคิดเห็นเฉพาะกลุ่มมีความเป็นไปได้ไหมสาวคนที่พี่เบิร์ดกำลังคุยอยู่คือคนนี้พี่ตินาคริสติน่าอากีล่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าสองคนนี้มีความน่ารักกันมาตลอดเพียงแต่มองภาพน่ารักกันแบบพี่น้องก็มีภาพของเบิร์ด ธงไชยที่จุ๊บแก้มบ้างใกล้ชิดกับคริสติน่าบ้างจนหลายคนคิดว่าทั้งคู่แอบซุ่มคบกันเงียบๆคริสติน่าอากีล่าเผยว่าตนก็เห็นข่าวแล้วเวลาพี่เบิร์ดมากอดตนก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องแต่เราเป็นพี่น้องกันส่วนที่พี่เบิร์ดบอกว่ามีคนคุยแล้วนั้นจริงๆเขาเองก็เป็นแบบนี้กับทุกคนนานๆทีเราได้คุยกันเราทั้งสองคนไม่มีใครเลยมีแต่คนจับคู่ให้มากกว่าอย่างไรก็ตามตนเป็นคนที่มีคนมาจีบน้อยมากไม่มีใครกล้าบางทีก็มีคนมาบอกว่าคนนี้กำลังมองแต่พอหันไปคนนั้นก็จะหายไปทันทีเพราะตนน่าดุทิ้งท้ายคำถามหนึ่งถึงพี่เบิร์ดถ้ามีพี่เบิร์ดต้องมีครอบครัวจริงๆก็ควรจะมีได้แล้วเพราะอนาคตสิ่งสำคัญคือคนดูแลเหลือก็แต่อีกฝ่ายมีใจให้ใครคนอื่นไปแล้วหรือยังท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ